สำนักปฏิบัติธรรม พุทธบารมี หรือว่า มูลนิธิ พุทธบารมีญาณ ตั้งอยู่ เลขที่ หนึ่งเก้าเก้า หมู่ที่สี่ ตำบลเชียงรากใหญ่ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี รหัสไปรษณีย์ หนึ่งสอง หนึ่งหกศูนย์ กิจวัตรประจำวัน กิจของสงฆ์ ก็คือออกเดินบิณฑบาต โปรดญาติโยม ผู้ที่ ทำกุศล ตักบาตร บริเวณ รอบ ใกล้ๆกับสำนัก ปฏิบัติธรรมพุทธบารมี ก็ มีทุกวัน แล้วก็ช่วงนี้ เป็นช่วงที่ สำนักปฏิบัติธรรม พุทธบารมี มีการก่อสร้าง อาคารสำนัก ปฏิบัติธรรมพุทธบารมี ซึ่ง สร้างมาหลายปีแล้ว ไม่เสร็จ ที่ค้างมาน่าจะมี ห้าหกปี ยังไม่เสร็จหลังคา และชั้นที่สอง ปกติ แบบแปลนเดิมจะทำเป็นสี่ชั้น เนื่องจากว่า ตากแดดตากฝนมาหลายปี ก็ปัจจุบัน ลดลงมา จะสร้างเหลือเพียง สามชั้น ปีนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุญบารมี ของพระอาจารย์ และก็ญาติโยม ทั้งใน และต่างประเทศ ผู้มีจิต ศรัทธา ได้ช่วย ต่อเติมสร้าง คาดว่าปีนี้ จะแล้วเสร็จ ขณะนี้ ช่าง บริษัทรับเหมา และก็คนงาน เข้ามา พักอาศัยและก็ ดำเนินการก่อสร้างต่อจาก ส่วนที่เหลือ ที่ คงค้างไว้ ที่สร้างยังไม่เสร็จ ก็คาดว่า อีก สองสามเดือนนี้ น่าจะแล้วเสร็จ ทั้งตัวอาคาร ครับ ก็มี คนงานมาพักอาศัยอยู่ด้วยไม่น่าจะต่ำกว่า ยี่สิบ คน แล้วก็ ทางพระอาจารย์ก็จะมี หลวงพ่อ อาจารย์ทองใบ ได้เดินทางมาจาก บ้านห้วยหาน อำเภอนากลาง จังหวัด หนองบัวลำพู ท่านก็มา พาลูกศิษย์พาพระอาจารย์ มาช่วยสร้างกุฏิหลังใหม่ อยู่ทางด้านหลังของปู่มุจลิน หรือว่า ปู่พญานาค ก็ กำลังสร้างเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ในช่วงนี้ สำนักปฏิบัติธรรม พุทธบารมี จะประกอบด้วยพระ สิบเอ็ด รูป แล้วก็ ญาติโยมที่เป็นช่าง มาก่อสร้างอาคารสำนัก ปฏิบัติธรรม ไปพร้อมๆกัน จึงมี ผู้ที่ ถวายญาติโยมถวาย อาหาร ในการออกเดินบิณฑบาต ก็มากกว่าปกติ เพราะว่าต้อง ช่วยดูแล พระคุณเจ้าด้วย นะครับแล้วก็ จะมีญาติโยมที่ ทราบข่าว ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ มหาเลิศศักดิ์ วุฒิยาโน ก็จะเข้ามาสำนักปฏิบัติธรรม พุทธบารมี เพื่อ อ จัดสำรับอาหาร ข้าวหวาน แล้วก็ น้ำดื่มต่างๆเหล่านี้ เข้ามาช่วย ทำถวายทานที่นี่ มากกว่า ปกติ ครับ อ้าว วันนี้ ผมก็ได้ทำหน้าที่ บันทึก คลิปวิดีโอ เพื่อเอาไป ดาวน์โหลดลงที่ ช่อง YouTube ของสำนักปฏิบัติธรรม พุทธบารมี ญาติโยมก็สามารถจะ ค้นหา ได้โดยพิมพ์คำว่า สำนักปฏิบัติธรรมพุทธบารมี ลงใน YouTube ก็จะเห็น กิจวัตรประจำวัน ของสงฆ์ที่นี่ นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ ออกไปด้วย ผมก็เป็นมือสมัครเล่น ผมทำ หน้าที่ศิษย์วัดมาก็ ร่วม หนึ่งปีแล้ว นะครับอาจจะต้องอยู่ที่นี่อีก สักหนึ่งปี คงจะประมาณสองปีในระหว่างนี้ ที่มา ทำหน้าที่เป็นเหมือนศิษย์วัด เป็นสารถี ขับรถให้ ทางพระอาจารย์ เดินทางไปที่โน่นที่นี่ ด้วยครับ ก็ด้วย จิตกุศล ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็เหมือนผมได้มาพึ่งบุญใบบุญ บารมีของท่าน ในระหว่างที่มาพักอยู่ที่นี่ ครับ เล่ามา เป็นเวลาพอสมควร ก็เพื่อวัตถุประสงค์ในการเผยแพร่ ภาพลักษณ์ ของ สำนักปฏิบัติธรรม พุทธบารมี ความจริงนั้น ตามบ้านเลขที่อยู่ อาจจะมองไม่ออกว่า สำนัก ปฏิบัติธรรมพุทธบารมีนี้ ตั้งอยู่ที่ไหน ท่านสามารถเสิร์ชค้นหาใน Google Map นะครับหรือว่าแผนที่โลกนะ ก็พิมพ์เข้าไป สำนักปฏิบัติธรรมพุทธบารมี ท่านก็จะสามารถปักหมุด หรือว่าทราบว่าที่อยู่ ตั้งอยู่ที่ใดนะครับ จริงๆแล้ว เข้าใจง่ายๆ ตั้งอยู่ ด้านหลัง ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิตนะครับ เยื้องมาทางด้านหลังห่าง ไม่น่าจะเกินสองกิโลนะครับ โดยอยู่เส้น ถนนสายสามสี่เจ็ด ถนนที่จะวิ่งไปทาง บางปะอิน บางปะหัน นะครับออกจังหวัด พระนครศรีอยุธยา ได้เลยนะครับ ตรงนี้ ใครที่จะ มาทำบุญทำกุศล นะมาปฏิบัติธรรม นะมาบวชชีพราหมณ์ ก็สามารถมาได้สามวัน ห้าวันเจ็ดวันเก้าวัน ก็จะมีโยมญาติโยมนะหญิงชาย นิสิต นักศึกษาก็มี ก็จะมาบวชชีพราหมณ์ อยู่เป็นเนืองเนืองนะครับ ที่นี่ก็จะมี ห้องพักให้สำหรับ ผู้มาปฏิบัติธรรม เป็นการส่วนตัวเป็นห้องห้องอยู่หลายห้อง
เออ เนี่ยให้เด็กไปกินที่โรงเรียนขนมกับนมทุกวันเลยเนี่ย
เพราะฉะนั้น ก็ขอ
อ่าอ่า
เชิญชวน ผู้ที่อยากจะปฏิบัติธรรม ที่นี่เหมือนคล้ายๆกับสำนัก
อ่าขนมเอาไปอีกเออนมนมนม
วัดป่า พุทธบารมีเป็น
มีไหมวันนี้หรือนมไม่มี
พระอาจารย์หรือว่า
อยู่ข้างล่างเปล่า
สาย ธรรมธรรมยุทธ์นะครับ
เจอไหม
ก็สายธรรมยุทธ์ พระอาจารย์ทองใบที่อยู่
เจอแต่ขนมวันนี้
บ้านห้วยหาน
สงสัยเจอแต่ขนมหนู
อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู
มีแต่ขนม <laughs> โอเค มีแต่ขนมวันนี้หนูมีแต่ขนมเออเอาไปไปดูไป
ท่านก็อยู่ในสาย